ห้า ข้อห้ามทำเด็ดขาดนะครับเวลาทะเลาะกับภรรยานะครับสามีคนไหนนะครับที่แบบมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับภรรยาเนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะครับที่อารมณ์มันจะขึ้นเลยเราเราจะโกรธหรือเราจะโมโหเวลาโมโหเนี่ยเราอาจจะต้องมีกฎมีข้อห้ามต่างๆนะครับเพื่อว่าไม่ให้การทะเลาะเนี่ยบานปลายนะครับข้อที่หนึ่งนะครับห้ามหนีออกไปนอนที่อื่นนะครับหรือมันเก็บข้าวเก็บของหนีไปแล้วไม่บอกนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคือการทะเลาะกันเนี่ยเราเป็นแค่เราไม่เข้าใจกันเราไม่ได้เกลียดกันเราไม่ได้โกรธกันการที่คุณหนีไปนอนที่อื่นเนี่ยมันจะส่งผลเสียอะไรหลายๆอย่างเยอะเลยข้อหนึ่งคือภรรยาเขาก็จะเป็นห่วงคุณว่าเฮ้ยคุณเป็นอะไรบางทีการหนีไปก็ปิดโทรศัพท์หรือคุณไปหาใครมันจะทำให้อารมณ์ที่เขากำลังโกรธคุณกำลังเศร้ากำลังอะไรทวีคูณเป็นสอง สาม สี่ ห้าเท่าเลยนะพอนานๆเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นแผลใจที่มันยิ่งใหญ่บางทีมันอาจจะทำให้เขาเย็นชากับคุณแล้วก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกเลยก็ได้นะครับข้อที่สองนะครับห้ามขู่ว่าจะเลิกกันครับหรือว่าจะทิ้งเขาไปนะครับเพราะว่าการขู่กันเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ไม่มีใครรู้สึกดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เราขู่เราว่าเนี่ยมันเหมือนข้างในเขาก็จะเกิดอาการสวนออกมาว่าเออฉันก็พร้อมจะเลิกกับเธอการทำอย่างเงี้ยคำถามคือว่าคุณขู่เพราะคุณอยากเลิกคือคุณขู่และคุณอยากให้หยุดถ้าเกิดคุณแค่ต้องการให้เขาหยุดเนี่ยการขู่เนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับมันเหมือนกับว่าเวลาคุณป่วยนิดนึงแล้วก็คุณใช้ยาแรงในการลงโทษต่างๆนะครับเพราะว่าการบอกเลิกนี่มันเป็นสิ่งที่แรงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้ยาแรงกับปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับให้ใช้ให้มันถูกอาการกับปัญหาที่เกิดนะครับคุยกันให้สงบมากขึ้นหรือปรับความเข้าใจกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็จะช่วยได้ข้อที่สามนะครับห้ามทวงบุญคุณนะครับว่าแบบเออคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณเป็นผู้เลี้ยงดูนะคุณต้องเห็นบุญคุณฉันนะฉันเคยทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรแบบนี้คือไม่ต้องยกแม่น้ำทั้งห้าว่าคุณเหนือกว่าเขาตรงไหนคุณดีกว่าเขาตรงไหนเขาแย่ตรงไหนนะครับเพราะว่าในการที่มันทะเลาะกันเนี่ยมันเหมือนกับเขาแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจเขาแค่ต้องการให้คุณฟังเขามากขึ้นนะครับการที่ไปทวงบุญคุณเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยคุณไม่ได้ทำเพราะความรักคุณทำเพราะหน้าที่กลายเป็นว่าอะไรอะไรก็ตามนะครับที่ทำไปเนี่ยมันเหมือนกับมัน set zero เลยเหมือนกับเวลาคุณให้ของใครบริจาคของใครแล้วคุณก็ไปทวงบุญคุณคนที่บริจาคอีกทีหนึ่งมันก็ทำให้การให้ของคุณนะมันไร้ค่าเลยมันเหมือนกับแลกกับการทวงวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราโกรธเราอะไรเนี่ยอย่าไปทวงบุญคุณกับภรรยามันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเขาไม่อยู่ก็ได้นะเดี๋ยวเขาไปหาเองเดี๋ยวเขาไปดูแลตัวเองก็ได้อะไรแบบนี้ข้อที่สี่นะครับคือห้ามใช้ความรุนแรงทั้งทางวาจาหรือการกระทำบางอย่างครับเป็นธรรมดานะครับที่ผู้ชายเนี่ยเราแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วนะครับเวลาที่เราโกรธใครหรือเราเถียงสู้ภรรยาไม่ได้เนี่ยเราก็จะใช้เสียงที่แรงมากขึ้นหรือว่าหนักหน่อยก็บางทีคุมไม่ได้ก็คือเราก็ใช้การทำร้ายร่างกายครับให้รู้ไว้ว่ายังไงอ่ะผู้หญิงเขาก็อ่อนแอการทะเลาะของเขาเขาไม่ได้ต้องการเอาชนะเขาต้องการให้คุณสนใจเขาต้องการให้คุณฟังเขาบ้างเพราะฉะนั้นการที่ไปทำให้มันรุนแรงเนี่ยโดยใช้เหตุเนี่ยมันจะทำให้ไปสร้างบาดแผลในจิตใจเขานะครับพอนานๆเข้าเนี่ยหลังจากที่คุณกับเขาเนี่ยเลิกโกรธกันแล้วเนี่ยแต่ความฝังใจ ตอนที่คุณทำรุนแรงมันจะยังอยู่ แล้วมันก็จะสะสมทุกครั้งที่คุณทำไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายครอบครัวก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เรามักจะเห็นหลายๆคู่นะครับที่แบบหนึ่งครั้งของการทำรุนแรงด้วยร่างกายหรือการกระทำเนี่ยมันจะไม่กลับมาอีกเลย มันจะเหมือนกับว่าไม่ได้กลายเป็นคู่รัก มันจะกลายเป็นแค่อยู่กันด้วยหน้าที่หรือความรับผิดชอบนะครับ ข้อที่ห้านะครับก็คือว่าอย่าเปรียบเทียบนะครับตัวเขากับคนในบ้านของคุณแม่ของคุณน้องของคุณหรือแฟนเก่าหรือผู้หญิงคนอื่นนะครับเพราะว่าการเปรียบเทียบเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับการที่คุณเอาข้อเสียของเขาเนี่ยมาเปรียบเทียบกับข้อดีของคนอื่นเนี่ยมันเหมือนเป็นการไม่ยุติธรรมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียพอคุณเอาข้อดีข้อเสียมาเปรียบเทียบเขาก็จะทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างโจมตีกันไม่จบไม่สิ้นนะครับกลายเป็นว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของคนหนึ่งคนแล้วมันกลายเป็นเรื่องของคนทั้งหมู่บ้านกลายเป็นเรื่องของคนทั้งอำเภอนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องบานปลายยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาความสัมพันธ์หรือทะเลาะกันหรืออะไรก็ตามครับทางแก้ของการทะเลาะกันไม่ใช่ใช้อารมณ์หรือใช้ความโกรธนะครับทางแก้ก็คือการฟังนะครับฟังนี่ไม่ใช่ฟังแค่หูนะครับต้องฟังด้วยหัวใจว่าภรรยาของคุณเขาต้องการอะไรจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากครับเขาต้องการแค่ให้คุณถามว่าเหนื่อยไหมเขาต้องการให้คุณบอกว่าขอบคุณนะสิ่งที่ทำเพราะว่าบางทีเราไม่ได้ไปลงมือทำเองเราไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณภรรยาทำเนี่ยมันเหนื่อยหรือมันเครียดหรือเขาเป็นห่วงคุณอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นถ้าอยากให้ครอบครัวนะครับรักและมีความสุขและอยู่ด้วยกันนานๆนะครับสื่อสารกันให้มากขึ้นนะครับฟังกันให้มากขึ้นนะครับแล้วครอบครัวจะอยู่ด้วยกันได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดมีครอบครัวไหนที่กำลังมีปัญหาก็ลองติดต่อ inbox สอบถามมาที่ผมนะครับรักและห่วงใย coachadinan ครับ